เฮ้ยคุณ มาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ที่เดินเล่นนะ ไป
ผมจะมาดูรถครับ
สารรูปอย่างแกเนี่ยนะจะมาดูรถ ก็คงได้แค่ดูแหละ วันนี้ขอให้ได้ลูกค้าเยอะๆทีเถอะ จะได้กี่คันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยคุณ มาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ที่เดินเล่นนะ ดูดิแต่งตัวสกปรกเงี้ย มาทำรถฉันเป็นรอยหมดนะออกไปไป ไป
ผมจะมาดูรถครับ
สารรูปอย่างแกเนี่ยนะจะมาดูรถ ก็คงได้แค่ดูแหละ ราคานี่เป็นแสนเลยไปไม่มีปัญญาซื้อหรอกที่เนี่ยเขาขายรถ เขาไม่ได้เอามาไว้โชว์อย่างเดียวถ้าจะดูไปดูที่อื่นไป ไงยังอีกบอกให้ไปไง ไล่แล้วยังไม่ไปอีก ลูกค้าคนอื่นเข้าไม่เห็นแกสกปรกยืนอยู่เงี้ยเดี๋ยวมันไม่มีใครเข้ามาไปสิที่เนี่ยมีไว้ขายไม่ได้มีไว้โชว์
ขายเหรอผมก็จะซื้อนี่ไง
นี่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะ จะเล่นนู่นไปเล่นตรงนู้นป่ะ ไปเสียเวลาทำมาหากิน นี่ บอกว่าอย่าจับรถไง ทำไมฉันไล่ไม่ฟังออกไปเดี๋ยวนี้เลย อะไร เอ้าคุณสา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสาจะมาทำสัญญาที่นัดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยดีกว่าค่ะ
แล้วนี่เจอเจ้านายของสาแล้วใช่ไหมคะ
มาแต่เช้ายังไม่เห็นใครเลยนะคะ
นี่ค่ะเจ้านายสาแหมเจ้านายวันนี้มาในชุดทำสวนแล้วนะคะเนี่ย เป็นไงบ้างคะรถที่นี่เจอกันที่ถูกใจบ้างไหมคะ
ที่เนี่ยใกล้บ้านผมผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าพอดีทำสวนอยู่อะ
นี่เจ้านายคุณสาจริงเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ นี่คุณนัทเจ้านายของสาเอง พอดีว่าบริษัทของเรากำลังขยายสาขาไปทางภาคเหนือนะคะเลยต้องใช้รถให้เซลล์ออกตลาดสัก5-6 คันนะคะ ท่านก็เลยต้องมาดูเองอะค่ะ เป็นไงคะเจ้านาย เจอคันที่ถูกใจไหมคะ
รถก็ถูกใจหลายคันนะครับแต่ว่า พนักงานที่เนี่ย ใช้ไม่ได้ชอบดูถูกคน ผมก็เลยจะไปดูรถที่อื่นอ่ะ
ดูถูกเหรอคะ
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีฉันไม่ทราบจริงๆอะค่ะว่าคุณเป็นใครอะ
คุณคือพนักงานขาย หัวใจของการบริการคือต้องสร้างความประทับใจให้ลูกค้า หรือทำให้ลูกค้าประทับใจ แต่คุณเลือกที่จะบริการลูกค้าโดยดูจากภายนอกคุณดูถูกลูกค้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขามีปัญญาซื้อหรือเปล่าถ้าผมเป็นเจ้าของเต็นท์เนี้ยผมคงพิจารณาพนักงานอย่างคุณ คุณสายครับ
ค่ะ
ผมว่าเราไปดูเต็นท์ใหม่กันดีกว่าเสียเวลาผมอะ
ค่ะค่ะคุณแอมคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยโคตรซวยเลยวันนี้อะไรวะ